เฮ็ดไว้ยังไปนอนอยู่เฮือนเจ้าของ เพิ่นจะมาอยู่นอนนำป่านำดงอยู่นี่ มาอยู่เฮือนอยู่ซาน เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรของลูกของหลาน
โอ้
เมือ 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 เมือ
เออ แม่เจ้าเขาไปนี่ โอ้ย มาเอาเมือคืนได้บัดนี้ อย่ามาผูกมามัดไว้ จะมาจับมานี่ไว้ เมืออยู่เฮือนอยู่ซานนำลูกนำเต้ามัน มาขอเอาคืนเมือเด้อ อีพรนั่นบ่ให้มันอยู่ได้ กกไม้กกตอกนี่ เออ ฝนตกฟ้าฮ้อง มาอยู่นำลูกนำเต้ามัน บ้านพันผ้าหมากสองคำ ยาสองกอก
รถได้ลูกรถ
อีกดอก มันเมือ ปล่อยวางมันให้มันเมืออยู่นำลูกนำเต้ามัน
เมือตั๋ว ฮอดมื้อฮอดเว็นมันแหละก็มาฮับมาเอิ้นเมือตั๋ว อยู่นี่
อันนี้ฮ่มไม้เห็นบ่นี่ได้ ฝนตกฟ้าฮ้อง
สมพรเขียนทอง
สมพรเขียนทอง เมือเฮือนเมือซาน เมือหาลูกหาหลาน หาลูกหาเต้า
โอ้
หาพี่หาน้อง